กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงมีวิธีการอย่างไร เราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากกระบวนการเหล่านี้ เดี๋ยวนี้พี่มาเล่าให้ฟังค่ะ กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงใช้ออร์แกเนลที่สำคัญได้แก่คลอโรพลาสต์ค่ะ คลอโรพลาสต์นะคะประกอบไปด้วยเยื่อหุ้ม สอง ชั้นนะคะ outer membrane outer membrane คือเยื่อหุ้มชั้นนอกค่ะ inner membrane คือเยื่อหุ้มชั้นใน ระหว่าง outer membrane แล้วก็ inner membrane นะคะประกอบไปด้วยสิ่งที่เรียกว่า intermembrane space นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ลักษณะนะคะเหมือนกับเหรียญนะคะตั้งอยู่เป็นชั้นๆนะคะหนึ่งเหรียญนะคะหรือ หนึ่ง ชั้นนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าแผ่นไทลาคอยด์ค่ะ ซึ่งภายในแผ่นไทลาคอยด์นะคะบรรจุสิ่งที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์ค่ะ ทีนี้นะคะหนึ่งตั้งนะคะเขาจะเรียกว่ากรานุมค่ะ ส่วนหลาย ๆ ตั้งนะคะ เขาจะเรียกว่ากรานาค่ะ ส่วนของเหลวนะคะที่อยู่ภายในคลอโรพลาสต์นะคะจะเรียกว่าสโตรมานั่นเองนะคะ อันนี้เป็นโครงสร้างคร่าว ๆ นะคะของคลอโรพลาสต์ค่ะ กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ถูกแบ่งออกเป็น สอง กรณีหลัก ๆ ค่ะ หนึ่ง คือกระบวนการที่ใช้แสงนะคะ เรียกว่า light reaction นะคะ หรือ light dependent ค่ะ และกระบวนการที่ไม่ใช้แสงนะคะ dark reaction นะคะ หรือ light independent ค่ะ กระบวนการในการใช้แสงนะคะ ประกอบไปด้วย สอง กรณีค่ะ หนึ่ง cyclic electron transfer เป็นกระบวนการในการถ่ายทอดอิเล็กตรอนนะคะ แบบเป็นวัฏจักรค่ะ กรณีที่ สอง นะคะ non cyclic electron transfer เป็นการถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบไม่เป็นวัฏจักรค่ะ และ dark reaction นะครับเป็นกระบวนการที่ชื่อว่า Calvin Cycle หรือรู้จักในนามของกระบวนการในการสร้างน้ำตาลนั่นเองนะคะ เรามาดูที่กระบวนการ Cyclic Electron Transfer ค่ะ เริ่มต้นด้วยนะคะ ระบบนี้นะคะจะใช้ระบบ Photo System หนึ่ง ค่ะ ระบบ Photo System หนึ่ง นะคะ ประกอบไปด้วยคลอโรฟิล A ชนิดพิเศษค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อคลอโรฟิล A ชนิดพิเศษเนี่ยได้รับพลังงานแสงนะคะ หรือโฟตอน ก็จะทำให้เกิดการถ่ายทอดพลังงานนะคะไปเรื่อยๆ โดยการถ่ายทอดพลังงานนั้นเนี่ยจะต้องไปยังบริเวณนะคะที่เรียกว่า reaction center นั่นเองนะคะ หรือบริเวณกึ่งกลางนั่นเอง พอได้พลังงานมากพอเนี่ยก็ทำให้เกิดการหลุดของอิเล็กตรอนนั่นเองนะคะ อิเล็กตรอนนะคะจะถูกถ่ายทอดนะคะไปยังโมเลกุลที่ชื่อว่าเฟอริดอกซินค่ะ ต่อไปนะคะอิเล็กตรอนก็จะถูกถ่ายทอดนะคะไปยังโมเลกุลที่ชื่อว่าพลาสโตควิโนนค่ะ ถ่ายทอดอิเล็กตรอนไปยังไซโตโครมคอมเพล็กซ์ค่ะ ถ่ายทอดอิเล็กตรอนไปยังพลาสโตไซยานินนะคะ และอิเล็กตรอนก็จะกลับมาที่เดิมค่ะ และก็จะหมุนเวียนเป็นวัฏจักรเหล่านี้ค่ะ เราจะพบว่าอิเล็กตรอนนะคะไม่ได้สูญเสียออกไปจากระบบนะคะ สิ่งที่ได้นะคะจากกระบวนการถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบเป็นวัฏจักรนะคะ คือ เอ ที พี ค่ะ ต่อไปนะคะ กระบวนการที่ชื่อว่า non-cyclic electron transfer นะคะ กระบวนการนี้นะคะใช้ระบบ Photo System ทู ค่ะ เริ่มขึ้นนะคะที่ระบบ Photo System ทู นะคะ มีคลอโรฟิล A ชนิดพิเศษนะคะ เมื่อได้รับพลังงานแสงนะคะ สูงถึง หก หกร้อยแปดสิบ นาโนเมตรนะคะ ก็จะเกิดการถ่ายทอดพลังงานนะคะไปยังบริเวณที่เดิมค่ะ หรือเราเรียกว่า reaction center นั่นเองนะคะ เมื่อพลังงานบริเวณของ reaction center เนี่ยสูงมากพอนะคะ ก็จะทำให้เกิดการหลุดของอิเล็กตรอนนะคะไปยังตัวรับอิเล็กตรอนตัวที่หนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยอิเล็กตรอนนะคะจะถูกผ่านโมเลกุลที่ชื่อว่า plastoquinone นะคะ cytochrome complex plastocyanin ค่ะ และยังใช้ระบบ photosystem วันนะคะเป็นทางผ่านในการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนนะคะไปยัง ferredoxin นะคะ และตัวที่ทำหน้าที่ในการรับอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายนะคะได้แก่ เอ็น เอ ดี พี บวกนะคะ กลายเป็น เอ็น เอ ดี พี เอช นั่นเองค่ะ แล้วน้องสังเกตอะไรไหมคะ ได้อะไรด้วย ได้ เอ ที พี ด้วยค่ะ แต่ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะว่าอิเล็กตรอนในการถ่ายทอดแบบไม่เป็นวัฏจักรเนี่ยมีการสูญเสียอิเล็กตรอนนะคะไปจากระบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีตัวมาชดเชยอิเล็กตรอนให้กับระบบนี้นะคะ นั่นก็คือโมเลกุลของน้ำนั่นเองนะคะ น้ำก็จะเกิดการแตกนะคะโดยโมเลกุลของแสงนั่นเองนะคะ สิ่งที่เราจะได้เป็นผลพลอยได้นะคะก็คือออกซิเจนค่ะ และได้อิเล็กตรอนนะคะชดเชยให้กับระบบค่ะ และอิเล็กตรอนเหล่านี้นะคะก็จะเคลื่อนที่นะคะไปเรื่อยๆนะคะนำไปสู่การสร้าง เอ ที พี แล้วก็ เอ็น เอ ดี พี เอช ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสรุปกระบวนการ Light Reaction นะคะถูกแบ่งออกเป็น สอง กระบวนการย่อยค่ะ หนึ่ง Cyclic Electron Transfer นะคะการถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบเป็นวัฏจักรนะคะ เกิดขึ้นที่ไทลาคอยด์นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ได้ก็คือ เอ ที พี นั่นเองนะคะ และใช้รงควัตถุนะคะ ใช้ระบบ Photosystem วันนะคะ ใช้ความยาวคลื่นของแสงนะคะที่ เจ็ดร้อย นาโนเมตรค่ะ และนะคะ Non Cyclic Electron Transfer นะคะ เกิดขึ้นที่ไทลาคอยด์เช่นเดียวกันค่ะ แต่ผลิตภัณฑ์ที่ได้นะคะได้ เอ ที พี เอ็น เอ ดี พี เอช และออกซิเจนนะคะจากกระบวนการโฟโตไลซิส และรงควัตถุที่เขาใช้นะคะก็คือ Photosystem วัน Photosystem ทู นะคะ แต่เรารู้ลึกไปมากกว่านั้นนะคะว่าเขาใช้เพียงระบบ Photosystem วันนะคะเป็นทางผ่านค่ะ กระบวนการต่อไปนะคะชื่อว่า Dark Reaction นะคะจะใช้ผลิตภัณฑ์นะคะที่ได้จากกระบวนการ Light Reaction นะคะในการสร้างน้ำตาลนั่นเองนะคะ ซึ่งกระบวนการ Dark Reaction นะคะเรารู้ดีนะคะในนามของ Calvin Cycle นั่นเองนะคะ เฟสที่หนึ่งนะคะเกิดกระบวนการ Carbon Fixation นะคะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะทำปฏิกิริยากับไลบูโลสนะคะบิสฟอสเฟตนะคะหรือ อาร์ ยู บี พี นะคะได้เป็นโมเลกุลนะคะที่ชื่อว่า สามฟอสโฟกลีเซเรตนะคะหลังจากนั้นเนี่ยโมเลกุล สามฟอสโฟกลีเซเรตเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะไปเป็น หนึ่ง สาม บิสฟอสโฟกลีเซเรตนะคะมีการใช้ เอ ที พี นะคะที่ได้จากกระบวนการ Light Reaction ค่ะ และ หนึ่ง สาม บิสฟอสโฟกลีเซเรตนะคะก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นโมเลกุลที่ชื่อว่า จี สาม พี นั่นเองนะคะ โดยมีการใช้ เอ็น เอ ดี พี เอช นะคะที่ได้จากกระบวนการ Light Reaction นะคะหนึ่งตัวของ จี สาม พี นะคะจะหลุดนะคะไปยังบริเวณของ stroma นะคะหรือของเหลวที่อยู่ภายในคลอโรพลาสต์นะคะและอีก ห้า ตัวนะคะก็จะมีการ regenerate นะคะไปเป็น อาร์ ยู บี พี นะคะวัฏจักรนี้เนี่ยก็จะเกิดวนไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าแสงจะหมดนั่นเองค่ะ การที่เราจะ synthesis นะคะหรือสังเคราะห์กลูโคสขึ้นมาเนี่ยกระบวนการ dark reaction เนี่ยจะต้องเกิดถึง สอง รอบนะคะถึงจะได้โมเลกุลของกลูโคสเนี่ยหนึ่งโมเลกุลนั่นเองค่ะ สรุปกระบวนการ dark reaction นะคะหรือเรารู้จักในนามของ Calvin Cycle นะคะเกิดขึ้นที่ stroma นะคะและผลิตภัณฑ์ที่ได้เนี่ยก็คือ sugar นะคะหรือน้ำตาลกลูโคสนั่นเองค่ะ มาดูแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ ข้อใดถูกต้องนะคะเกี่ยวกับปฏิกิริยาใช้แสงนะคะ ถ้าน้องจำได้เนี่ยปฏิกิริยาใช้แสงนะคะหรือ light reaction นะคะถูกแบ่งออกเป็น สอง กระบวนการย่อยนะคะ หนึ่ง คือ cyclic นะคะ electron transfer product ที่ได้จากกระบวนการนี้นะคะคือ เอ ที พี ค่ะ สอง ค่ะ non cyclic electron transfer Product นะคะหรือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากกระบวนการนี้นะคะ หนึ่ง เอ็น เอ ดี พี เอช สอง เอ ที พี และออกซิเจนจากกระบวนการโฟโตไลซิสนั่นเอง ข้อที่ หนึ่ง ค่ะ การถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบไม่เป็นวัฏจักรนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ได้คือ เอ ที พี เท่านั้น ข้อนี้ผิดค่ะ ข้อที่ สอง การถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบไม่เป็นวัฏจักรนะคะ ได้ผลิตภัณฑ์เป็น เอ็น เอ ดี พี เอช เท่านั้น ผิดค่ะ สาม ค่ะ การถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบเป็นวัฏจักรนะคะ ได้ผลิตภัณฑ์นะคะเป็น เอ ที พี เท่านั้น ถูกนะคะ ต่อไปนะคะ การถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบเป็นวัฏจักรนะคะ ได้ เอ็น เอ ดี พี เอช เท่านั้น ผิดนะคะ และข้อที่ ห้า นะคะ การถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบเป็นวัฏจักรนะคะ ได้ผลิตภัณฑ์เป็น เอ ที พี และ เอ็น เอ ดี พี เอช เท่านั้น ผิดนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อที่ สาม ค่ะ ต่อไปค่ะข้อที่สองนะคะ ข้อใดเป็นคู่ให้และรับอิเล็กตรอนโดยตรงนะคะที่เกิดขึ้นใน Light Reaction ของกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ถ้าน้องๆจำได้นะคะตัวที่ทำหน้าที่ในการให้อิเล็กตรอนนะคะได้แก่กลุ่มของคลอโรฟิล A ชนิดพิเศษใช่ไหมคะ และตัวที่ทำหน้าที่ในการรับอิเล็กตรอนนะคะ ได้แก่ เอ็น เอ ดี พี บวกค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อที่ สี่ ค่ะ กระบวนการโฟโตซินเทซิสนะคะถูกแบ่งออกเป็น สอง กระบวนการค่ะ คือกระบวนการใช้แสงและกระบวนการไม่ใช้แสงนะคะ กระบวนการใช้แสงนะคะยังถูกแบ่งออกเป็นกระบวนการถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบเป็นวัฏจักรนะคะ และกระบวนการถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบไม่เป็นวัฏจักรนะคะ การถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบเป็นวัฏจักรเนี่ยเกิดขึ้นที่ไทลาคอยด์ค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ได้คือ เอ ที พี ค่ะ และใช้รงควัตถุนะคะ Photosystem วัน และ Non-Cyclic Electron Transfer นะคะ เกิดขึ้นที่ไทลาคอยด์เช่นเดียวกันค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ได้นะคะคือ เอ ที พี เอ็น เอ ดี พี เอช และออกซิเจนจากกระบวนการโฟโตไลซิสค่ะ และรงควัตถุที่ใช้นะคะได้แก่ Photosystem วัน แล้วก็ Photosystem ทู นั่นเองค่ะ ส่วนกระบวนการ Dark Reaction นะคะ เกิดขึ้นที่ Stroma นะคะ และผลิตภัณฑ์ที่ได้ได้แก่ sugar นั่นเองค่ะสำหรับคำคมวิชาชีววิทยาวันนี้ก็คือ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา อาจารย์เข้าช้าไม่มีวันเลิกเร็ว ขอบคุณค่ะ